สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับหัวคาร่าลิลลี่ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคาร่าลิลลี่นะคะ ตอนที่เราปลูกเนี่ยเราก็ควรที่จะฝังเขาลึกลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าคาร่าลิลลี่เนี่ยเขาจะแทงรากขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ค่อยแทงกลับลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฝังเขาตื้นเนี่ยเขาก็จะเอ่อรากเขาก็จะแห้งนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตช้านะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้ดูชัดๆนะคะ ว่าแทงขึ้นมาเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆเห็นขาวๆตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ก็คือรากของคาร่าลิลลี่นะคะ อ่าเห็นไหมคะ เป็นรากของคาร่าลิลลี่ที่เขาแทงขึ้นมาข้างบนตรงนี้เห็นไหม เขาจะแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทีนี้จริงๆแล้วเขาก็อยู่เอ่อในดินนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยรดน้ำนะคะ ทำให้ดินข้างบนของเขาเนี่ยคือกระจุยออกนะคะ ทำให้เอ่อเราเห็นรากของเขาชัดเจนนะคะ ทีนี้เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับรากของคาร่าลิลลี่ก็คือถ้าเขาออกมาผิวดินเนี่ยเขาก็จะโดนโดนแสงโดนอากาศนะคะเขาก็จะฝ่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ก็คือลักษณะของรากที่เขาเอ่อโดนโดนแสงโดนโดนสภาพอากาศข้างนอกนะคะทำให้เขาเขาเขาแห้งนะคะ แบบนี้นะคะ มุมเกษตรเนี่ยทุกครั้งที่รดน้ำนะคะ ก็จะทำการกลบดินให้เขาใหม่นะคะ แล้วก็จริงๆมุมเกษตรก็ฝังเขาลึกอยู่นะ แต่เขาก็ยังมีปัญหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ มุมเกษตรจะกลบด้วยแกลบชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขารากของเขาเนี่ยสัมผัสกับอากาศข้างนอกนะคะอ่าแล้วก็ช่วยรักษาความชื้นให้เขาด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ดินปลูกกลบไปก็ได้นะคะ เป็นคาร่าลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวขอดูวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ ยี่สิบ เดือนมกราปีหกสี่นะคะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดวันพอดีนะคะ ปลูกได้สิบเอ็ดวันนะคะ เขาก็งอกแบบนี้แล้วนะคะ งอกทุกต้นนะคะ งอกทุกต้นนะคะแต่ว่าระบบรากของเขาเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ รากเขาจะแทงขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เอ่อเพื่อนๆปลูกนะคะ ควรที่จะฝังเขาให้ลึกนิดนึงนะคะ อย่างน้อยสองนิ้วเนาะ สองนิ้วจากขอบกระถางนะคะ ถ้าเราปลูกเขาตื้นเกินไปเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาในการเจริญเติบโตนะคะ เมื่อรากของเขาไม่สามารถที่จะเอ่อเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เขาก็จะมีปัญหาในการเจริญเติบโตนะคะ เขาจะเจริญเติบโตช้ากว่าเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ของมุมเกษตร มุมเกษตรก็ปลูกลึกนะ วันนั้นปลูกมุมเกษตรถ่ายคลิปไม่แน่ใจว่าเอาลงหรือยังนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาดู ถ้ายังไม่เอาลงเนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับวิธีการปลูกคาร่าลิลลี่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เอาคลิปเกี่ยวกับเอ่อคาร่าลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกไว้ สิบเอ็ด วันนะคะ เขางอกแล้วก็ ปัญหาที่พบเจอมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ มุมเกษตรก็แก้ปัญหาด้วยการเอ่อ กลบเขาด้วยแกลบนะคะ จริงๆแล้วทุกวันที่มุมเกษตรมาลดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาแบบนี้มุมเกษตรก็จะเอาดินนะคะ ดิน ดินปลูกนี่แหละมาโรยนะคะ แต่ว่าวันนี้มุมเกษตรก็ลองทดลองนะคะ เอาแกลบมาโรยดูนะคะ ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ ถ้าเขาไม่มีปัญหาอะไรก็ดีไปนะคะ ถ้าเขามีปัญหาเราก็แก้ แก้ไขปรับปรุงไปนะคะ สำหรับการปลูกต้นไม้เนาะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสัก สองสาม วันนะคะ ให้เขาแทงทะลุ เอ่อ แกลบขึ้นมานะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ เราปลูกได้ สิบเอ็ด วันนะคะ สำหรับคาร่าลิลลี่ชุดนี้นะคะ เขางอกทุกทุกหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกคาร่าลิลลี่นะคะ หรือว่ามีประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เอ่ออยากจะปลูกนะคะ ยังไม่มีเวลาก็ดูบรรยากาศ แล้วก็ติดตามการเจริญเติบโตของคาร่าลิลลี่ชุดนี้ไปพร้อมๆกับมุมเกษตรได้นะคะ เพื่อเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการปลูกคาร่าลิลลี่ของตัวเองได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วก็เราจะได้ดูการเจริญเติบโตของคาร่าลิลลี่ชุดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ